พักเรื่องระทมทุกข์ไว้ก่อนนะคะเพื่อนนี่ หน่อไม้ ไม้ไผ่ เอามาใส่กระถางไว้นะเพื่อนนี่ อันนี้ก็ <laughs> หว่านแรดิสเอาไว้นะเพื่อนนะเป็นยังไง เดี๋ยวจะไปเก็บมะยมนะคะเพื่อน พักไว้ก่อนเรื่องระทมทุกข์พักไว้ก่อน มะยมนี่ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดู อ่าสวนผักที่ปลูกไว้แต่ว่าเก็บมะยมก่อนนะคะเพื่อนเนาะ อืมมาดูว่ามันพอเก็บหรือยังเป็นยังไงจ๊ะ ไอ้ยะ อืม ดกไหมเพื่อน แม่เจ้า เป็นยังไงเพื่อน ชิมดูสิ บีไม่ชอบกินสุกนะเพื่อนแล้วแต่คนชอบเนาะ อือหืออือหือ อือหือ อือ อืม ไม่ต้องล้างนะเพื่อนเปรี้ยวมาก ไม่ต้องล้างเนาะ อืม ดกจริง เดี๋ยวจะได้กินกับน้ำพริกนะเพื่อนนะเดี๋ยวพาไปดูสวนนะคะเพื่อนแล้วก็ไปดู อ่าที่ทำงานบีเนาะบีขายของนะ เป็นเมียฝรั่งขายทองคำดำนะเพื่อนเนาะ ไม่รู้พี่ๆเพื่อนๆรู้จักทองคำดำไหมนะเพื่อนเนาะเดี๋ยวบีพาไปดูนะคะ ไปดูสวนผักก่อนเนาะเพื่อนเนาะ
นี่นี่นี่ สตรอเบอรี่นะจ๊ะ เป็นยังไงเพื่อน สลัด นี่พริกนะคะ สะเทือนไหมเพื่อนๆสะเทือนไหม นี่ต้นหอม บักถั่วนะจ๊ะนี่ ปลูกเองกินเองนะคะเพื่อนประหยัดเนาะนี่นี่ตรงนี้สลัดคนสุขภาพดี
สวัสดีนะคะเพื่อนๆ เห็นดอกไม้ไหมสวยไหม ไม่ได้ให้ดูดอกไม้ <laughs> ให้ดูเมียฝรั่ง <laughs> พี่จะขายฟืนนะเพื่อนๆนะ ใครอยากได้ฟืนก็สั่งได้นะเพื่อนอย่ามัดเนี้ยหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยยูโรนะเพื่อนนะ เป็นเมียฝรั่งบ้านนอกนะเพื่อนก็ขายฟืนนะ เดี๋ยววันไหนพี่จะผ่าฟืนให้เพื่อนๆดูนะจ๊ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบายจ้ะ